มีรถไฟฟ้าค่าย MG มาฝาก 1 คันนะครับ สภาพสวยป้ายแดงครับ คันนี้ปี 2023 กับ MG4 ตัว X นะครับ คันนี้เป็นตัว X มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ 150,000 กิโลเมตรนะครับ สภาพสวยป้ายแดงเลยนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ประหยัดไปได้หลายบาทเลยนะครับ สดก็ได้ผ่อนก็ดีนะครับ ใครที่ถูกใจเข้าใจกำลังหารถไฟฟ้านะครับ ไมล์แค่ 15,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ สภาพสวยป้ายแดงนะครับ คันนี้เป็นตัว X นะครับ สวยๆนะครับ ชุดแต่งรอบคันมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ถูกใจมาชมเช็คทดลองขับนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รถสวยสภาพป้ายแดงนะครับ ประหยัดไปได้หลายบาทเลยนะครับ เอางบตรงนั้นไปทำอย่างอื่นได้เลยครับ คันนี้สวยๆ ใครหาใช้งานนะครับ ผ่อนก็ได้สดก็ดีนะครับ เครดิตดีก็ออกรถได้ครับ MG4 MG ตัว X นะครับ ตัวนี้โดยรวมสวยครับ ที่บ้านผมก็ใช้อยู่คันนึงนะครับ ชาร์จที่ปั๊มก็ได้นะครับ ชาร์จที่บ้านก็ได้นะครับ ก็ตกเฉลี่ยแล้วถ้าชาร์จที่ปั๊มก็กิโลละบาทโดยรวมนะครับ ส่วนถ้าชาร์จที่บ้านก็จะถูกลงไปอีกครับ ลองชมนะครับ จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ หาข้อมูลได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของ MG4 นะครับ หรือใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ รีวิวเยอะมากๆครับ ภาพภายในนี่เบื้องต้นผมเอาตัวอย่าง จากภาพสวยๆชัดๆมาให้ชมนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มีระบบ AI นะครับ มีระบบหลากหลายมากๆนะครับ เนี่ยภายในก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว X นะครับ รถได้สวยสภาพดี ป้ายแดงนี่แหละครับ หาข้อมูลได้เลยครับ ส่วนสภาพรถผมก็คัดเช็คมาเรียบร้อย ไม่เคยชนไม่เคยทำอะไรเลยครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ มาชมได้เลยนะครับ สวยเดิมโรงงานนะครับ มือเดียวเกรด A ไม่เคยชน ไม่เคยอะไรทั้งสิ้นนะครับ ยางก็ปี 2023 ภาษีปี 68 นะครับ ไมล์แท้ๆ 156,000 กิโลเมตรนะครับ คันนี้เป็นตัว X ปี 2023 นะครับ ก็หาข้อมูลได้เลยครับ ข้อมูลมีเยอะมากใน YouTube ก็มีคนรีวิวเยอะมากเนี่ยครับสำหรับผมคัดมาแล้วเช็คมาแล้วครับ หามาฝากนะครับ ภายในประมาณนี้ครับ พอดีแดดมันส่องมันไม่สวย เลยไปหาภาพแทนมาให้ สมาชิกที่สนใจนะครับ มาเลยครับ คันนี้สวยจริงๆ เหมาะมากๆนะครับ มีหลายท่านอาจจะกำลังหารถไฟฟ้านะครับ ก็ถ้าชอบ MG ตัวนี้ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดไม่ขี้เหร่นะครับ ถึงจะเป็นมือ 2 แต่สภาพยอดเยี่ยมครับ ท่านก็ประหยัดได้เป็นแสนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว X นะครับ ก็ตัว X น่าจะอยู่ประมาณ 67,000 หรือ 69,000 ประมาณนั้นนะครับ ก็ลองชมเช็คทดลองขับได้เลยนะครับ สวยครับสภาพนี้มาดูนะ หรือไปเทียบเคียงราคาก่อนก็ได้ครับ ว่าท่านตัวนี้จะคุ้มกับงบประมาณที่ท่านจะเซฟได้หรือเปล่านะครับ เพราะผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้ราคาของ MG4 ตัว X มือหนึ่งอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็โดยรวมถือว่าเป็นรถประหยัดนะครับ ก็จะสดจะผ่อนก็ได้ครับ ใครจะผ่อนก็เตรียมงบประมาณในการออกรถสักอยู่ประมาณสัก40,000ครับ ที่เหลือก็จัดไฟแนนซ์ไปครับ ก็ถูกต้องและก็สวยงามมากๆนะครับ หาข้อมูลได้เลยนะครับ ข้อมูลของ MG4 นี่มีคนรีวิวเยอะเลยครับ ทั้งจากคนที่เป็นเซียนรถรีวิว ทั้งจากคนที่ใช้งานจริงรีวิวไป